ค่ะขอบพระคุณค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรใกล้จนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อน <laughs> เสียงอื้อๆเลย ก็ วันนี้นะคะก็จะมาส่งการบ้านตัว ตัวยอมค่ะยอมแล้วก็เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนเนาะเรายอม นับหนึ่งที่เราอะค่ะหลายตัวเลยก็ จากที่ว่าเรา เออโทษค่ะ <laughs> ต้องรายงานตัวไหมคะลืม ขออนุญาตรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อทัศนีย์ จันทราค่ะอายุห้าสิบปีอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็ตอนนี้เป็น ศึกษา อริยปัญญาตรีระดับเจ็ดปีนะคะปีที่หนึ่งค่ะเป็นผู้ควบคุมสังกัดสวนป่านาบุญสองนะคะวันนี้จะมาขอส่งการบ้านเรื่อง เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน คือ ตั้งแต่ที่มาศึกษาในพวทเนาะเราก็ดูโน่นดูนี่ อะไรมากมายให้เราได้ศึกษานะคะก็ตั้งแต่เช้าเนาะฟังมาเข้าโรงเรียนของหนูแล้วก็มาฟังคลิปอะไรต่างๆ ทางโน้นทางใน ยูทูป บ้างอะไรบ้างนะคะทั้งของทางในห้องห้องห้องใหญ่ก็มีนะคะเราก็ดูทั้งวันก็ว่าได้บางทีก็เอ๊ะตอนเช้าไม่ได้ฟังพี่น้องเราก็กลับมาฟังทบทวนที่การบ้านที่เขาทำมาส่งใช่ไหมคะก็ทั้งวันนั่นแหละโน่นมั่งนี่มั่งนะคะสุดท้ายนะคะก็มามีสภาวะมีกิเลสมีเขาเรียกว่า อ่าเรียกอะไรพูดไม่ถูกที่กับพ่อบ้านนะคะกับคนข้างๆเนาะเขาก็เขาก็มามาเป็นโจทย์ให้เราเลยว่า วันนั้นเกิด เราก็ทำมาเป็นปีๆแล้วนะแต่ก็ไม่ไม่เคยว่าเรานะคะแต่วันนั้นไม่รู้เขาอารมณ์ไม่ดียังไงไม่รู้เขาก็ว่าให้เราว่า ดูจังนะไอ้เนี่ยทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่ดึกแต่ดื่น <laughs> ใช่เลยนะคะเพราะว่าดูตั้งแต่เช้ายันค่ำอย่างเงี้ยค่ะจนถึงอปริหาจนอะไรต่างๆแล้วเนาะ บางทีอาจจะมีแวบไปข้างนอกบ้างนะดูอย่างอื่นมันก็แต่อยู่ในรวมๆก็คือยังดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็มาว่าให้เรา ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะตอนนี้ถ้าถ้ามันเกิดเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นมันก็คงจะต้องได้ สวนสวนกันทันทีนะคะไม่ได้สวนสวนเขาทันทีแหละตอบต้องตอบกลับทันที ตอนนั้นในใจมันยังมีนะคะมันบอกว่าเฮ้ย ก็เราดูอ่ะมีแต่สิ่งที่มีประโยชน์นะแต่ตัวเองอ่ะดูในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะในใจมันคิดอย่างนั้นนะคะแต่แต่พอมันคิดขึ้นมาแวบนึงนะแวบเดียวเราก็เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าจะไปว่าให้เขามันต้องว่าให้นี่กิเลสนี่มันพาให้เราว่าต้องสวนหมัดกิเลสสิว่าแกจะไปว่าให้เขาได้ยังไงก็แกดูทั้งวันจริงๆนี่นะก็เลยต้องสวนหมัดมันไปค่ะสวนหมัดกิเลสบอกว่าก็แกเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆแกจะไปว่าให้เขาทำไม ถึงว่าถ้าเขาจะว่าให้เขาแล้วมันก็เหมือนแกแหละเพราะว่านะก็เหมือนก็เหมือนตัวเองอ่ะก็คือคือเราย้อนเห็นว่าเออนะเขาก็เป็นเหมือนเราเราจะไปว่าเขากลับกลายเป็นว่าเราก็ก็เป็นเหมือนเขาเหมือนกันค่ะดังนั้นแตงก็เลยเออ ไม่ว่าไม่ไม่ไม่สวนกับกับเขานะคะที่ว่า เราจะ ตอบโต้กันนะคะก็ไม่ให้มีเรื่องราวกันเกิดขึ้นนะคะก็ หยุดที่ตัวเรานะคะว่าเออย้อนมองสองตนว่าตัวเองนี่แหละที่ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะดูที่ทั้งวันนะคะไม่ก็ ก็ทำงานไปคั่วข้าวโพดไปก็ฟังไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งวันก็บางทีก็เอาส่งไลน์ปั๊บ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 เออมีงานอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีงานนะคะว่าฟังเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมจะต้องมาส่งด้วยเขียนทำไมต้องมากดด้วยเอ้าก็มันมีงานส่ง <laughs> มีงานส่งก็ต้องส่งบางทีก็ทักเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะเนาะมีงานของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ เลยเลยขอส่งการบ้านตอนนี้ค่ะตัวที่ว่าเออเราก็ยอมค่ะยอมเขาได้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดวิวาทะกันที่จะในครอบครัวเนาะแต่ มันอาจจะมีอะไร มาเป็นภาษาให้เรานะคะภาษาที่ดีก็คือคนข้างตัวเรานี่เองนะคะคนอื่นมาเป็นภาษาให้มันก็เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆไม่เป็นไรแต่แต่พอคนข้างๆมาพูดแบบนี้แล้วมันจะทำให้เรา มันมันก็คอยจะขึ้นมาเลยค่ะกิเลสมันก็นอนนิ่งคอยฟังอยู่ดังนั้นก็พยายามข่มมันไว้อยู่ค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะอาจารย์ไทยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ไทยคุยอาจารย์ไทยทำตามลำดับเลยแล้วก็ เรื่องที่ท่านพูดนะจริงๆท่านก็พูด พูดความจริงนี่แหละที่ท่านเห็นใช่ไหมคะ แต่คำว่าผัสสะมันเป็นกิเลสเรานี่แหละไปเรียกว่าเป็นผัสสะเพราะว่ากิเลสเรามันไม่ยอมใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์ไทยตอบกิเลสได้ดีนะคะว่า ท่านพูดก็ถูกแล้วท่านพูดถูกแล้วจริงๆนะถือว่าต้องชมท่านนะว่าท่านทนมาได้ตั้งนาน ยังบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตั้งตั้งนานนะท่านถึงพูดเนี่ยนะคะแปลว่าเนี่ยท่านอดทนเอ่อก็ต้องออกแบบอนุโมทนากับท่านนะว่าท่านก็ทำได้มาตั้งยาวนานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่เป็นปีๆแล้วเขาก็มองเราอยู่เหมือนกันค่ะว่าอะไรกันนะก็ตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่ดึกๆมาแล้วก็แต่เขาก็ไม่พูดไม่เคยว่านะคะวันนั้นก็สงสัยจะทนไม่ไหวก็เลยมีมี
พอท่านมา
มีมีมีเตือนเราบ้างอะค่ะก็ก็เลยต้องเออหัดวางก็เลยปรึกษากันกับหมู่มิตรดีก็เลยว่างั้นเราก็มีช่วงไหนที่เราวางได้เราก็วางไปแล้วก็ไม่ต้องมา อะไรเยอะเขานั่นแล้วก็ต้องรักษาตรงนี้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ต้องต้องวางแล้วก็วางใจเราเองค่ะไม่เพื่อที่จะว่าห่วงห้องโน้นห่วงห้องนี้อย่างเงี้ยค่ะมัน มันกิเลส
เออนั่นแหละนั่นแหละกิเลสเราแต่เรื่องของการพูดคุยกันนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะอาอาแตงไทยอาจจะคุยเปิดใจคุยกับท่านก่อนว่าทำไมอาแตงไทยถึงถึงได้ทำแบบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านที่ท่านได้อดทนกับเรามาตั้งนานแล้วเราก็รู้ว่าเออสิ่งที่เราทำมันเป็นแบบที่ท่านว่านั่นแหละ แต่เราก็เห็นประโยชน์ในในส่วนที่เราทำอยู่เราเห็นประโยชน์แล้วมันก็ช่วย ช่วยให้เราได้ได้เปลี่ยนเป็นคนแบบเนี้ยเราเล่าเล่าเปิดใจคุยกันไปตรงๆได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรอบข้างนะคะท่านพฤติกรรมของของพวกเราที่ใช้โทรศัพท์น่ะ ก็น่าเห็นใจคนรอบข้างของทุกๆคนด้วยนะคะเพราะมันมันมันเยอะจริงๆแล้วทีนี้ก็เราก็เห็นประโยชน์ของสิ่งที่เราทำถ้าเรามีโอกาสเราก็เราก็ลองเปิดใจคุยกับท่านดูนะคะ ลองคุยดูไม่ไม่ไม่เดาใจท่านนะคะว่าท่านคิดเห็นอย่างไรแต่ว่าถ้าตรงเรื่องของการที่เออลดลงถ้าท่านเห็นว่าควรลดลงหรือว่าบางทีท่านอาจจะไม่ได้เราไม่เรายังไม่ต้องไปเดาท่านไงคะว่าท่านคิดยังไงบางทีท่านอาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องให้เราปรับอะไรก็ได้ แต่ว่าเมื่อเมื่อท่านพูดมาแล้วแปลว่ามีสัญญาณมาแล้วเนี่ยเราก็รับสัญญาณนั้นแล้วเราก็ ลองพูดคุยกันดูค่ะ แล้วเราก็ปรับเท่าที่จะเป็นไปได้จริงนั่นแหละตามวิบากดีร้ายของเราถ้าเราถ้าใจเราไม่ได้ยึดว่า อ่าไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น มันจะไม่มีพลังของวิบากตัวนี้ไปในการเจรจาพูดคุยนะคะถ้าดูจำเป็นต้องคุยนะคะหมายถึงผู้ที่จะประเมินได้ก็คืออาแตงไทยนั่นแหละจะรู้จริตนิสัยกันนะคะ แต่ว่าเราเราให้เราเข้าใจให้เราเข้าใจท่านแล้วก็เห็นใจท่านผู้ที่อยู่รอบข้างเรา ว่า พฤติกรรมนี้น่ะท่านดูไม่ปกติ <laughs> ท่านดูเราไม่ปกติเนาะ แต่ก็นั่นแหละแต่ตอนนี้วันในครั้งนี้ถือว่าอาแตงไทยทำได้ดีค่ะทำได้ดีแล้วค่ะ แล้วก็ตอบโต้ได้ดีพิจารณาได้ดีค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ
อาออนหัวเราะอยู่ออน <laughs> เชิญค่ะ
เราก็ใช้
ออนเชียร์อยู่นะคะ
เราก็เชียร์อยู่ค่ะก็ใช้คอมพิวเตอร์เยอะเนาะเราก็อยู่กับหน้าจอนั่นแหละเพราะว่าเราก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ออนว่าก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเขาจะมาทดสอบอาแตงไทยนะคะ เออว่าเออที่ฝึกฝึกมาน่ะเรียนเรียนมาเยอะๆนะฟังมาเป็นปีๆเนี่ย <laughs> ได้ขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็อาแตงไทยก็ทำได้ดีนะคะก็แสดงว่าเออเข้ามาทดสอบไงคะก็ผ่านนะคะในกรณีนี้
ใช่ใช่ แต่ก็เงียบไปแล้วค่ะก็ไม่ว่าอะไรต่อ
ค่ะ
อืมถ้าเขาไม่ว่าอะไรต่อเราก็ทำต่อได้
ใช่
แล้วก็ทำแบบวางใจนะคะหมายถึงว่าเออถ้ามี ครั้งที่สองอะไรนี้ก็ถ้าถ้าแบบนี้ก็ยังไม่ต้องคุยอะไรก็ได้หมายถึงเรา เราให้เราประมาณเอานะ <laughs> ให้เราประมาณเอา มันก็เป็น คือมันมันสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นวิบากดีร้ายของเราเขาออกฤทธิ์ด้วยไงคะ ดังนั้นน่ะเราทำที่ใจเรานี่ดีที่สุดล้างกิเลสไปนี่แหละแล้วมันก็จะมีสิ่งที่เกินคิดเกินคาดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วสุดท้ายเราก็เดาอะไรไม่ได้หรอกวิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า อ่า
ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สาธุค่ะค่ะเชิญอาการยาค่ะ